สวัสดี Vlog Work ครับผม
มืดเลย <laughs> เอาใหม่
ใช่ไหมครับสวัสดี Vlog Work ครับผมวันนี้เป็นวันที่
ฝากเอานี้ไปเก็บ
มึงเคยถ่ายปะเนี่ยเฮียวันที่อากาศไม่ค่อยแจ่มใสครับแดดร้อนแต่อากาศเย็น
เป็นเดือนฤดูหนาว
ตีกันอยู่ใช่นี่เดือนนี้เดือนธันวาครับแต่ว่างานที่เราต้องถ่ายวันนี้ก็คือ Gatsby พูดได้ปะเนี่ยพูดแล้วเนี่ยทำไม่ได้เบอร์เอา Gatsby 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 Gatsby
กูตัดออก
คอนเทนต์มันคือไปตีกอล์ฟ3หลุม3หลุมใครชนะเยอะสุดเอาไปเลย1,000แต่ไอ้ที่3หลุมที่ไปตีเนี่ยมันต้องตี9หลุมเวลาใครไปตีกอล์ฟนะครับมันมีออกรอบเต็ม18หลุมกับครึ่งรอบคือ9หลุมกูเลือก9หลุมแต่ประเด็นคือไอ้9หลุมเนี่ยมันก็โดนประมาณ800มั้งค่ากรีนค่าแคดดี้ค่ารถค่าเสื้อต้องเช่าเสื้อเพราะว่าเราไม่มีก็จะโดนรวมๆประมาณ 5-6 พันเพื่อเงิน 1,000 นะแต่เราจ่ายประมาณ 5-6 พันเดี๋ยวเราไปตีกอล์ฟกันดีกว่าแล้วก็มีแค่งานเดียวแต่ว่าถ้าสมมติงานนี้ถ่ายเสร็จเร็วเราจะมีอีกงานหนึ่งรออยู่
งั้นก็ตีให้ลงเร็วๆดิ
ไอ้เหี้ยกันมันยากไอ้สัตว์
พี่ฮัททำได้นี่หัวทีเดียวลงหลุมเลยใช่ไหม
ไปหน้างานดีกว่า
ลิเวอร์พูลนี่ตีกอล์ฟเป็นเปล่า
ก็แชมป์ครับ
ไอ้เหี้ยแชมป์กอล์ฟเหรอ
แชมป์พรีเมียร์ลีก กูขอไปยืนตากแดดแป๊บนึงนะ ทำไมอ่ะหนาวครับ ไอ้เหี้ยกว่าจะลงกูลงแบนดับเท่าไหร่แล้วไม่รู้
ไม่เคยออกรอบมาก่อนเลยอันนี้ออกเพราะคอนเทนต์เลยสำหรับใครที่บอกว่าอยากทำงานใหม่ๆท้าทายท้าทายนะครับมากับกูมีคนสมัครคนหนึ่งบอกว่าอยากทำงานท้าทายค่ะไม่ค่อยชอบอะไรอยู่นิ่งๆไม่ค่อยชอบอะไรซ้ำๆมึงดูกูได้ซ้ำไหมทุกวันเนี้ย เขาถามว่าต้องทำอะไรบ้างคะกูเชี่ยทำอะไรบ้างวะก็ไปกับพี่ครับน้องกูก็ไม่รู้เหมือนกันบางทีเนี่ยนึกว่างานเราเคทีบอกให้ไปตีกอล์ฟกูก็ต้องไปอะเรากำลังจะออกรอบกันครั้งแรกนะครับซึ่งประสบการณ์ออกรอบศูนย์
อันเมื่อกี้เสียงผ้าหรือเสียงไหลพี่เมื่อกี้นี่
เฮีย
อะไร
ไม่ได้ขาดนี่แล้วเสียงอะไรอ่ะ
เสียงไหลพี่หรือเปล่าหลุดไปแล้ว
ไหลพี่หลุดหรือเปล่า
ไม่พี่ก็ปกติน้อง
อยู่อย่างเงี้ย
ออกรอบทีเท่าไหร่วะ
ไม่รู้อ่ะแต่กูจ่ายให้ ชอบปะล่ะ
เฮียเมื่อกี้เล่นไปทิ้งแล้วไอ้สัตว์ขอรอบ
ขออีกรอบได้ไหม
เฮียไม่เท่แล้วล่ะเอาเป็นว่าวันนี้กูจ่ายให้ครับวันนี้ก็แกสบี้ขอบคุณแกสบี้ที่ทำให้เราได้ออกรอบในวันนี้นะครับถามว่าแกสบี้จ่ายค่าออกรอบให้ไหมไม่นะ คิดไปทีเดียวเท่านั้นแหละที่เหลือกูออกเอง
โอ้ก็ได้3.5 ล้านแล้วนี่ใช่ไหม
เฮียออกรอบแม่งรอบละ10,000เอง
พูดไปเรื่อยแต่สัมภากรก็เข้าหรอ
เข้าทุกเดือนครับตั้งแต่เปิดบริษัท
ถูกต้อง
ถูกต้องกูคิดว่ากูถูกนะ
เขาตรวจเหรอ
ต้องตรวจสิ
ตรวจทำไมอ่ะ
เป็นบริษัทแล้ว
อ๋อเขาจะตรวจทุกเดือน
บริษัทนี้ตรวจทุกเดือนเลย
แล้วงานที่มึงบอกกูอะ ที่มึงไม่ได้บอกใครอะ
ไอ้ส่งยา
ยา
ธุรกิจสีเทา ก่อปูน ไอ้เหี้ยนี่จอดรถนานชิบหายเลยอาร์ต
จอดเสร็จแล้ว
เหี้ย
เดินลงมา
สมมติตีอยู่แล้วปวดขี้ทำไงวะแคนดี้พากูกลับ
ค่าเช่ารถกอล์ฟเขาก็พาให้
กูเข้าก่อนเดี๋ยว
วันนี้เดี๋ยวแบงก์ก็ต้องตีได้ท่านี้
โอ้โหเหี้ยหลังหักไปแล้วมั้งกู
ไม่ได้ตีมาเดือนครึ่งไอ้เหี้ยต้องไปยืดอีก
เหมือนยังเหมือนยัง เหมือนยัง ไอเหมือนหรือยัง
คุยใครอะ
คุยกับมึง
ไอ้เหี้ยขอโทษทีไปดูเรื่องราคาถามคนดูเลยเหมือนไหม
ทุกคนจำไว้นะท่านี้
ราคา
เพื่อนไม่สนใจ
วันนี้รักกันเป็นพิเศษนะพี่
เที่ยวโคตรร้อนนะครับน้องร้อนชิบหาย
อันนี้ไปไหนเนี่ยพี่อ้ำ
ไปเอาเสื้อโปโลครับแล้วก็ถุงกอล์ฟเปล่าเพื่อเอามาแชร์กับของอันนู้น
สรุปไม่ได้เช่าคนละถุงแล้ว
ไม่เช่าไม่ไหวครับเขามีค่าสนามกับผู้ติดตาม ราคาเอาเรื่องอยู่นะทีนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะ
อ๋อเสื้อนู้นเหรอหรือซื้อแล้ว
เช่า
เสื้อนั้นสวยนะเนี่ย มีเสื้อลิเวอร์พูลคอปก
ว้าว ว้าว
ได้เนาะเท่เนาะ
นี่นักกล้ามเนี่ย เชฟ
ไอ้เฮียกูก็มี
อะไรกล้ามเฮ้ยพุง
อันนี้พี่แคดดี้ชื่ออะไรครับ
นิก
พี่นิกนะครับผมชื่ออ้ำครับฝากตัวด้วยครับผมพูดตรงๆนะผมไม่เคยออกรอบครับ
อ๋อค่ะไม่เป็นไรค่ะ
แต่ว่าเคยฝึกตีมาบ้างแล้ว แล้วผมก็ไม่ได้ตีมาเป็นเดือนแล้วนะ
อ๋อ
หลุดแน่รอบวันนี้หลุดแน่จะโมโหไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ไม่วีนะโอเคไม่วีนกันนะครับเราต้องไปเปลี่ยนกางเกงก่อนเพราะว่าเราต้องใส่กางเกงอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ยีนนะครับตรงนี้กูน่าบอกมันใส่สแล็กใส่อะไรมาปกติมันใส่นะ
ใคร
ใส่อาร์แบงค์อันนี้ใส่ยีนเป็นไง
เฮียเสียเป็นพัน
อุปกรณ์
ของมันต้องมีปะเฮียมาตีกอล์ฟด้วยเว้ยของต้องมีปะ
ตีวันเดียว
ตีวันเดียวแล้วหมวกกูอยู่ที่รถ
เอาไปซื้อหมวกมาซื้อไปดิไม่เป็นไร
บิดโตนดีกว่ากูเห็นบิดโตน
ลด 20% จากป้าย How much
7,050 บาท
ไปดีกว่าวะจ่ายตังค์อันนี้
กาตีเล่นถ้ามึงได้แว่นอีกเป็นเรื่องอีกทีเดียว
ซื้อลูกกอล์ฟแถมหมวก
จริงปะเนี่ย
ถ้าเป็นราคาขาย 990 แต่เขาไม่ขายเขาแถม
อ๋อนี่ไม่ขายเหรอ งั้นก็แถมให้ผมเลยคุณก้า
ไอ้พี่ มันต้องซื้อเท่าไหร่ครับพี่ถึงจะได้หมวก
ซื้อ2โหลแถม1โหลแล้วก็แถมหมวก1ใบ
2โหลนี่เท่าไหร่ครับ
2,580
ลูกเก่า
ไปเอาหมวกที่รถปะ
เออไปเอาหมวกที่รถดีกว่า
เฮ้ย
เท่นะเว้ย
ใส่ไปแล้ว
ตีกันแบบว่าลองครั้งแรกเล่น
สวยจัดอะ
คนละครึ่งกูไหม
ต้องซื้อลูกกอล์ฟ อยากได้หมวกกูซื้อลูกกอล์ฟอันนี้กล้องอะไรเหรอ
เอาไป2หลาปะ
วัดระยะ
ควรซื้อไหมเนี่ยไม่ต้องแคดดี้มีใช่ไหมครับ
แคดดี้ไม่มีครับ
แต่แคดดี้จะกะระยะให้ใช่ไหมครับ
เราให้ตีถูกลูกก่อนแล้วค่อยซื้อ
วันนี้กลายเป็นอีกหนึ่งวันที่วุ่นวายนะครับก็ใครที่กำลังจะเป็นเลขาผมนะครับฝากดูไว้นะครับว่านี่แหละปัญหาหน้ากองนะครับผู้สัมภาษณ์ที่เข้ามาถามว่างานทำอะไรบ้างคะโอ้บอกไม่ถูกเหมือนกันครับเพราะว่าหน้ากองปัญหาเยอะเหลือเกิน
วันนี้ปัญหาคืออะไร
ปัญหาคือกูลืมแจ้งว่าห้ามใส่ยีนแต่ว่าเราไม่รู้อยู่แล้วด้วยนะวันนี้ต้องถ่ายอะไรก็คือมันจะมีกองคริสต์มาสที่ต้องถ่ายแต่ไม่มีลูกค้ากับอันนี้มีลูกค้าและลูกค้าก็ต้องทำก่อนแล้วเขาก็เพิ่ง confirm เมื่อกี้ confirm เที่ยงถ่ายบ่ายสองก็เลยมีปัญหานิดนึงว่าเอ้ยต้องมาอย่างนี้โดนค่ากงค่ากอล์ฟไปก็ครึ่งหมื่นค่าตัวเพื่อนอีกครึ่งหมื่นรวมกันเป็น10,000วันนี้เสียอ้ำจ่ายหมดครับ ไอ้ที่พูดนี่คือไม่ได้ดีใจเลยนะ
Let's go
ครับนี่ครับเริ่มแล้วได้ตีแล้วดีใจมากเลยครับพี่เคยมีคนปัญหาเยอะแบบนี้ไหมครับ
ไม่ค่ะนายมัน ธรรมดา
อ๋อโอเคไม่มีไม่เคยมีค่ะไง
ไม่ <laughs>
ยี่แดดร้อนมากร้อนมาก
แล้วถ้า
ต้องหลบแดดว่ะ
มาแล้ว เหมือนโจร
พร้อมแล้ว
แบ่งไว้ก่อนเพราะว่าระหว่างทางเราอาจจะไม่ได้เจอกัน
คืออะไรอ่ะ
เหล็กไงคะ
ก็เริ่มต้นที่เดียวกันจบที่เดียวกันแต่ระหว่างทางมึงเบ้อยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่ไหม
อันนี้ถ่ายแต่ข้างบนนะอันนี้ให้ดูข้างล่างเฉยๆไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่าย
ข้างล่างปิ้น ตีกอล์ฟ3หลุมกลางแจ้งนะครับใครชนะเอาไปเลย 1,000 บาทเริ่มเลยไหม
หลุมแรกรู้เลยกูกลับเลยแล้วกัน
เริ่มครับไอ้แบงค์ก่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เรียกว่าเก่งครับนี่ออกขวาขวาขวา
รอให้ตีถูกลูกก่อนแล้วค่อยซื้อ
โอ้ไปดูแล้วไปดูแล้วอยู่นู่น
เรียกกูไป warm ก่อนดีกว่าเดี๋ยวกูเขิน
ไปไป
หลุมแรกครับ
เออ
ไอ้เหี้ยอยู่ที่เดิม เดี๋ยวพี่แคดดี้เขาช่วยไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องใจร้อนนะครับเวลาเล่น
รอให้ตีถูกลูกก่อนแล้วค่อยซื้อ
โอ้
ไม่เป็นไร
น้ำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไป drop นะ
อะไรวะ
โอ้
น้ำครับผม
เฮ้ยไม่ลง
อยู่หน้าน้ำค่ะ
อยู่ที่เดียวกับมึงแหละเอาจริงๆอะ
อ๋อคือต้องไป drop อย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำรอบเลยพี่ข้างหลังตาม
โอ
ที่เดียวกูเลย
้
ผมอยู่ตรงนี้ให้เพื่อนผมมา drop แถวนี้ก็ได้นะ
ว้าวอยู่ตรงนี้นี่นา
ได้ใช่ไหมครับ
โอ้
โอ้โหไกลมากนะ
<laughs>
โอ้โหไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเอาอีก
โอ้โห ไหนลูกพี่
เฮียกูน่าจะซ้อมมาก่อน
นี่
ไป drop ด้วยกันนะ
ได้ไหมครับ
ไป drop ได้ค่ะ
drop เลยครับกลับ
Let's go
<laughs> drop เลย drop เลยไม่เอาแล้ว
อันนี้หลุมสองปะ
หลุมหนึ่งยังไม่จบเลย
ยังไม่จบเหรอ จ้า
ซ้อมเยอะๆนะครับก่อนมาเล่นกอล์ฟผมซ้อมเมื่อเดือนครึ่งที่แล้วครับเพราะฉะนั้นมึงควรซ้อมใหม่ครับ ไอ้เหี้ย
อุชา
เริ่มมาแล้ว ผมตีไปกี่รอบแล้วพี่
โอ้4-5 ครั้งแล้วค่ะ
โอ้ผมพาแล้วเหรอ
ใช่พาแล
ผมพา
้
ไปแล้วแล้วอย่างเงี้ย
ว
drop แล้ว drop อีกนี่เท่าไหร่5เหมือนกันไหม
ไม่ต้องพูด
ขึ้น6ไอ้เหี้ยหนักกว่ากู <laughs> ดูพี่อาร์ตนะครับทุกคนจับจ้องไปที่พี่อาร์ต เฮ้ยกูเห็นอะไรแดงๆด้วยเมื่อกี้
วิ่
อ่ะให้พี่แดงก่อน
มับเขาให้
แต่อย่างนี้ดี <laughs> แต่อย่างนี้ไกล
อยู่โอเค
ว้า let's go
เจอกันหน้าหลุมเลยพี่ พี่แบงค์ตีไหลไปนู่นแล้วอะหรือว่าจริงๆผมควรตีชิ่งไหลเหมือนกัน
อืม
ใจเย็นใจเย็นนาย
อ๋อมันคือกีฬาที่แข่งกับตัวเองนะทุกคน
โอเค เล็งนู่นนะบ่อทรายนะ
ใช่
คือถ้าอยากดูคนตีกันเก่งไปดูช่องอื่นนะไอ้เหี้ย ช่องนี้ไม่ช่องนี้ newbie หน่อยถือว่าเป็นประสบการณ์ให้คนอื่นด้วยเผื่อคนอื่นไม่กล้า
ใช่
มันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะ
พี่แคดดี้ใจดีนะเห็นไหม
น่ารักมาก
ดูไว้ ผมขอ pitching ได้ไหมครับ
เดี๋ยวกูไป swimming รอแล้วกัน
เท่
อันนี้เอาจริงยังผมจะสะบัดกล้องตามนะผมสะบัดกล้องตามนะ
พยายามพยายาม โอเคครับ top ลูก
เจลค่ะเจล มาอยู่
Let's go
นั่นแหละ
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วก็จะกิ้งไปไม่ถึงเอางี้ตอนเริ่มไม่สำคัญสำคัญตอนจบ
ไป
ว้า
มึงดูกู ไอ้เหี้ยเบรก ผมเอาให้จบเลยได้ไหม
จบเลยค่ะเดี๋ยวนะคะนายเล็งพัตเตอร์ก่อนค่อยตี ไม่เป็นไรค่ะ
ดื้อด้วย
เบรกครับ เอาจบเลยดีกว่าครับไอ้เหี้ยยาก <laughs> จบหลุม2นะค่อยเข้าสกิป
ได้
จบหลุม2แล้วจะไปขึ้นหลุม3อะไรเงี้ย
อันนี้คือเรากำลังไปหลุมสองใช่ปะ
ใช่คืออันนี้เราต้องหนีเขาก่อน
เพราะวะ
เขาตามอยู่เดี๋ยวผมขอสรุปคะแนนหลุมแรกก่อนได้ไหมครับหลุมแรกผม
หลุมแรกเราจบที่13ค่ะ
เฮ้ยกู12นะ
จริงปะเนี่ยงั้นกูตีลงน้ำ drop เหมือนมึง <laughs> ลูกแรก drop ปุ๊บถึงตรงกลางเลยอะ
อุ้ย
มาแล้วเพื่อนถ้าลงน้ำก็ drop ตรงนั้นเนาะ
คือแบบว่าถ้ามันเข้ามือแล้วมันก็จะไปเลย
โอ้ อืม
โอเคได้อยู่
อุ้ย
ไปน้ำครับ
โอ้น้ำเหมือนกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไป drop ที่เดียวกันหลุมแรกกี่คะแนนเท่าไหร่ครับ
100 กว่ามั้ง
15
15เฮ้ยพี่แบงค์ไอ้นี่นะทำได้ดี
อัปเดตหน่อยเมื่อกี้พักกล้องมา
อ๋อพักกล้องมา
ใช่
โคตรเท่เดี๋ยวไปดู เก่งทั้งทีม
แล้วพี่
น้องเพื่อนรอ เก่งทั้งทีมสรุปคะแนนครับพี่ผมขอสรุปคะแนนก่อนย้ายได้ไหมครับ
ร้อนไหมจ๊ะ
9
ร้อนจ้ะ
9เดี๋ยวไปคุยสรุปตรงนู้นดีกว่าจะได้ตัดง่ายๆ
แล้วถ้าสรุปกูที่สาม กูเล่นเน้นคุ้มไอ้เหี้ยตีเอาคุ้มเลยแต่ตีหลายที
เดี๋ยว เฮียตีน้อยๆก็ไม่คุ้มไม่ว่าจ่ายแพง
เนี่ยวันนี้เราหลุมที่สามแล้วปะเนี่ย
หลุมที่3แล้วคือถ้าอันนี้จบคลิปแล้วแต่ว่าเราต้อง9หลุมไงพี่แบงค์มาสรุปคะแนนกันหน่อย ขอบ
เหนื่อย
เดินโคตรเยอะแต่อันนี้พา3โอเคหน่อยคือมันตีน้อยตีน้อยนี่เป็นไอ้นี่บุฟเฟ่
ไอ้สัตว์นั้นมันตีน้อย
น้ำมันตีน้อย
เดี๋ยวก็ตีหน้าให้
เยี่ยเริ่มโกรธสรุปคะแนนกันดีกว่าเพื่อนๆจบคลิปของ TikTok ละสรุปคะแนนก่อนนะครับผมตีหลุมแรกได้13หลุม2ได้8หลุม3ได้8อ่ะหลุมมึงแรกเท่าไหร่
2 3 9
พี่ของเขาเท่าไหร่บ้างครับเนี่ย
นี่กูจำได้สอง
พ่อมึงแหละไอ้เหี้ย
หลุมแรก15
15
หลุมสอง10
10
แล้วก็หลุมสาม9
อ่ะ
ของผมหลุมแรก12หลุม2 9หลุม3นี่10กูชนะ
9แล้วก็10
กูชนะ2หลุมหรือเปล่า
กูชนะเอ้า
<laughs> ใช่กูชนะ2หลุม ชนะครับ
มับ
นิดนึง เย้
เฮ้ย เฮ้ยพี่ไม่เคยมีใครตีได้เลยปะเนี่ย
มึงเชื่อไหมถ้ากูตีเลยไปอ่ะขึ้นกรีน ติดอันนี้อันเดียว
ไม่เป็นไรสิ่งที่คิดกับความเป็นจริง ว้าวคิดถ่ายแบบ
ดูไว้ดูไว้สวยไหม
สวยสวยสุด
มันเป็นครั้งเดียวที่กูตีได้ในแต่ละหลุม
อืม
ซ้ายหน่อย
เท่ากูเลยเพื่อน
อันนี้ผมต้องไปตีตรงนู้นไหมครับ
มิวู
ขอหน่อย
วู
ครับ
พุบพุบพุบ
โบกี้เหรอครับเมื่อกี้ เชี่ยโบกี้แล้วออน
ไม่ใช่
เคยบอก
ไม่ใช่ไม่ใช่
แทนแสดง MV
ไอ้แทนคือหลุดจัดอะ
แทนเป็นไร
หมอคนสวน
เป็น
เป็นกำจังไรครับ
โอเค
นั่งอะไรวะ
อันนี้ก็ตีย้อยๆพอเบาๆ
อืม
ไอ้เฮียดังป๊อกไปนู่นเลย ในภาพในหัวกู
อ๋อกูเห็นภาพในหัวเอา
โอ๊ย ว้าว
ของเรามีแบบนั้นไหมครับ
ถ่ายไม่ทันโอ้เอาใหม่เอาใหม่
อย่างน้อยได้ react กู
ไปก็
โอเคแต่ถ้าถูกทิศนี่ลงเลยลูกนี้ โอเคครับอยากรู้คะแนนครับอ๋อแบงค์กลับไปก่อนแล้วนะครับเผื่อใครไม่เห็นแบงค์กลับไปแล้ว
ใช่
ส่วนแทนก็กลับไปแล้วครับหมายถึงใจ
สติ
ตัวอยู่นี่เฉยๆกายหยาบถ้าแบบตีศูนย์หมดต้องจบเท่าไหร่ครับ
40ไม่เกินเนี้ย
เกินมาอีกเท่านึง
อ๋อ36อันนี้ผม72มึงเท่าไหร่
81กูเกือบเต็มแล้วเนี่ยอาจารย์เอา
ถ้าเต็ม100ก็คือเกรด
<laughs>
A
เออใช่เลือกเกรดเลยแล้ว
กลับดีเฮียเจอกันครับขอบคุณมากๆวันนี้ขอบคุณมาก
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ไม่ได้เจอกัน11ปะ
ๆอ๋อขอแบงค์ได้11ก็น่าจะมีถ่ายเหมือนกัน
เดี๋ยวลงตาราง
กด อะไรนะ
ลงตารางให้
ใช่เราหาลูกค้าไปถ่ายวันนั้นด้วยหน่อย
ได้
งานช้างจำได้ว่าเป็นงานช้าง
ช้างเลยเหรอ
งานช้าง
ใหญ่มากในเรื่องใหญ่งานช้าง
<laughs> งานช้าง